สวัสดีครับ ใส่เบ็ดปลาไหลเหมือนเดิมครับผม เนี่ยครับ น้ำเหมืองข้างหลังเนี่ยครับผม เดี๋ยวผมจะใส่เลาะไปนู่นเลยครับ หาดูรูดูครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีรูหรือเปล่าครับผม ไปครับ เดี๋ยวเดินเลาะไปเรื่อยๆครับผม หารูไปครับผม ครับผม ไปเดินดูข้างในมาครับผมตอนแรกครับ หารูไม่เจอครับผมเลยออกมาเดินดูข้างนอกครับผม เจอตรงนี้เป็นโพรงครับผม จะลองใส่ทิ้งไว้ครับ มือจกลงไปได้เลยครับ ลองใส่ทิ้งไว้ครับผม มีตัวเดี๋ยวเราได้ลุ้นครับ ตรงนี้รูครับผม ได้ไหมครับ มีตัวเดี๋ยวเราได้ลุ้นกันครับผม ตรงนี้รูครับผมอยู่ในน้ำนะครับ คลิปคลิปนี้ผมว่าจะเอาสักสองสามตัวก็พอแล้วครับผม ครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผม เดี๋ยวผมไปหาดูรูก่อนครับผม แล้วเรามาลุ้นกันทีเดียวครับ เอาละครับรูนี้ลอยดึงเชือกเข้าไปครับผมนี่ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ น่าจะมีตัวอยู่ครับผม ตัวน่าจะอยู่ครับ มาดูครับ ตัวน่าจะอยู่ครับ อยู่ครับผมอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ ขึ้นมาดูโฉมหน้าสิลูก ลูกขึ้นมาสิ โอ้โห โอ้ตัวสวยครับโอ้ย ตัวแรกกับหมานหมานครับผม โอ้ยตัวสวยครับ โอ้ย นี่ก็กินครับผม เรามาดูนะครับ ดึงง่ายครับผม เหยื่อหมดครับ เดี๋ยวใส่ทิ้งไว้ใหม่ครับผม นี่ก็กินครับผม เดี๋ยวมาดูซิ อยู่ไหมเนาะ ดึงง่ายอีกแล้วครับ โอ้น่าจะอยู่ครับตัวนี้น่าจะอยู่ครับผม อืม โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้ดึงแรงครับดึงแรงครับดึงแรงครับ ดึงแรงอยู่ครับ ออกมาดูชมหน้าสิลูก โอ้ โหดึงแรงครับดึงแรงครับ ดึงแรงครับ ดึงแรงครับ โอ้ โอ้ โหโหดึงแรงครับดึงแรงครับ โอ้ โห น่าจะตัวใหญ่ครับผม น่าจะตัวใหญ่ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้ยยังใหญ่เลยครับ อุ้ยอุ้ยมันหมาครับผม อุ้ยตัวที่สองครับ จะกินครับผมดึงเชือกเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ อยู่ปะเนาะ ดึงง่ายครับผม เหยื่อหมดครับ ฝาวครับผม ตรงนี้ก็กินครับผม ตัวจะอยู่ไหมเนาะดึงง่ายๆครับ ดึงง่ายแล้วครับ เหยื่อหมดอีกแล้วครับผม ใส่ทิ้งไว้ใหม่ครับ ครับเดินกลับมารูนี้กินแล้วครับผม จะลองดึงดูครับ เหยื่อหมดอีกแล้วครับ ไม่ตัวเล็กก็ตัวใหญ่ครับผม เหยื่อหมดอีกแล้วครับ กินอีกแล้วครับ รอบสองแล้วครับ รอบนี้จะอยู่ไม่เอ่ย ดึงง่ายอีกแล้วครับผม ฝาวอีกแล้วครับ วันนี้ฝาวบ่อยมากเลยครับผม กินเหยื่อหมดอย่างเดียวเลยครับ กินแล้วครับ รอบที่สองครับผม รอบนี้จะอยู่ไหมเนาะ ดึงง่ายๆเลยครับ รอบนี้มีลุ้นครับผม โอ้โห รอบนี้น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับผมรอบนี้ มาดูชมหน้าหน่อยสิ มาดูชมหน้าหน่อย โอ้โหดึงแรงอยู่ครับดึงแรงอยู่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวใหญ่ครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันหมายครับผม อุ้ยตัวที่สามครับ ตัวนี้ก็ทำงานครับผม ดึงเชือกเข้าไปแล้วครับ เรามาดูครับ อยู่ไหมเนาะ ดึงง่ายแล้วครับ ดึงง่ายครับผม เหยื่อหมดครับ ใส่ทิ้งไว้ใหม่ครับผม ดูนี้รอยดึงเชือกเข้าไปหน่อยหนึ่งครับผม มาดูครับ ดึงเข้าไปนิดเดียวโอ้โห โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ครับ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  โอ้ ยดึง โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวสวยครับตัวสวยครับ โอ้ย โอ้ยตัวสวยครับผม อุ้ยมันหมานครับอีกตัวแล้วครับผม กินอีกแล้วครับไม่รู้นี้ จะอยู่ไหมรอบนี้ ดึงง่ายอีกแล้วครับ ฟาวอีกแล้วครับ โอ้ ฟาวหลายเท่ ไม่อยู่สักทีครับผม รูนี้เหมือนจะกินครับผม รอยดึงเชือกเข้าไปครับ เรามาดูครับ อยู่ไหมเนาะ ว้า ดึงเอาปลาไปกินครับผมไปดูด ไม่กลืนครับผม ฟาวครับ ครับผม สรุปผลงานครับผม รอบนี้ก็ได้มาสี่ตัวครับผม ปลาไหลกินเหยื่อครับผมแต่ไม่ยอมกลืนเบ็ดครับ ก็โอ้ สี่ตัวถือว่าโอเคนะครับ มีสองตัวใหญ่ครับผม ได้สองตัวใหญ่นี้ก็ สุดยอดแล้วครับ แล้วก็ตัวสวยๆอีกสองตัวครับผม หมานครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ